สวัสดีครับ ตอนนี้เดอร์อยู่ตลาดนะครับ อยู่สะหวันนะเขตเนาะ เดี๋ยวมาหาอย่างกินก่อน อันนี้เป็น หมูหันเนาะหมูย่างนะครับ มีจีนมี หลายอย่างเนาะเป็นข้าวแบบ
ซื้อสักอย่าง
เป็นข้าว แบบ กันไดล่ะหลายอย่างนะ ของกินร้านนี้ เป็นแบบข้าวเป็นถุงเนาะ
ถุงเท่าไหร่ ข้าวถุงเท่าไหร่เนี่ย
ถุง15
อ๋อคือราคา ตามกาลเวลานะครับทุกคน
ร้าน ผู้ของกินไร้ขนาด
อะไรตลาดกับข้าวร้อยหม้อ
ชื่อตลาดอะไรพี่
ตลาดหลักสอง สโมสรกินสุข ชื่อยาว
ตลาดหลักสองสโมสรกินสุขอ๋อ
อ่า
ดูแม่ค้าตัวน้อย มัดแกงอย่างเก่งเลย
เก่งเก่งดู step ต้องวนกี่รอบเนี่ยยางเนี่ย
บ่ได้นับอ่ะ
ครั้งที่แล้วพี่มาซื้อพะโล้เอาก็อร่อย แต่ว่าเอาเป็นพวกแบบ
มีหลายอย่างขนาด
ข้าวหลายอย่างเลย
หลายขนาดเลยเนาะกับเขาว เลือกกินบ่ถึก เห็นเลยจังสิกินครบเนาะครบทุกอย่าง หลายขนาดนี้ นี่เป็นไข่ กำลังมัดยำเลยเป็นยำสลัด คืออันนี้ส่วนมากจะเป็นตลาดของกินเนาะ กับข้าวขนม มักสลีหอมๆ นี่มันจะมีอยู่ สองฝั่งนะมีโซนข้างนอกข้างทางครับยับเข้ามาข้างในอีกนิดนึง เดี๋ยวย่างเลาะก่อนเดี๋ยวค่อยหาอย่างกินเนาะเฮา
สีดำไม่ให้เขาเผาไม่ไหม้เลย
อันนี้ไม่หยังเนี่ยเป็นตาแซ่บแต่
พี่จะเอาด้วยไหม
รถท้องหยัง
มันย่าง
อ๋อเป็นมันย่าง มันย่างมีกล้วยพร้อม มีมันม่วงก็มี ฮะพี่กินไหมล่ะ
มันย่าง
เอาไปดูก็ได้ไม่เอาหรอ
สามก้อน
ไม่กินถ้าจะเอาเอาเลย
สามก้อน10,000
เอา
เอาสามเนาะ
เออสามตอน
สามก็ได้
สี่
หลังจากไปหาจอดรถเสร็จเนาะเดี๋ยวเอายาง เบิ่งตลาด ขายอยู่ข้างๆทางเลย ฝั่งนั้นก็มีเนาะ ใครอยู่แถวนี้นะครับบ่อดตาย ของกินหลาย <laughs> ร้านนี้พวกลูกชิ้นอะไรต่างๆหลายขนาดเลย ลูกชิ้นไส้กรอกฮอทดอกเยอะแยะ
ไม่เท่าใดครับ
ไม้ละ10,000ก็มี ไม้ละ5,000ก็มี
เอาอะไรนั่น
โอ้มีมิสเตอร์โดนัทพร้อม โอ้ยโอ้ยโอ้ย อันนี้แม่ค้าขาย ปลาหมึก แห้งมีไข่พร้อม เห็นว่านี่เป็นลูกครึ่งฝรั่งเนาะ โอ้ ของกินหลากหลายนะครับ มีทั้งของกินมีทั้งแบบพวก กับข้าวขนม ส่วนมากของสดบ่ค่อยมีมีแต่ของแบบ สุกแล้ว เดินทางยัง เอ้ยบ่แม่นยังแม่ขับรถไปหาเลาะต่อ นี่ดอกกุหลาบวาเลนไทน์เริ่มมีขายแล้วนะครับ ใกล้วาเลนไทน์แล้ว มื้อนี้ วันที่เท่าใดเนาะมื้อนี้ เป็นเมืองใหญ่เลยนะ อันนี้อยู่สะหวันนะเขตนะครับ ก็สะหวันนะเขตไม่ได้มานานแล้ว โดนเติบนะครับบ่ได้มาสะหวันนะเขต อันนี้จะเป็น3แยก4แยก เป็นบรรยากาศก่อนค่ำนะครับ ก่อนแลง พามาชมบรรยากาศสะหวันนะเขตตอนแลง อาจจะไปตลาดอีกตลาดนึงนะครับเดี๋ยวเราไปเบิ่งกันว่า ตลาดยัง ของหลายคือเก่าบ่นะ อันนี้เป็นโซนสาธารณะนะครับ เลี้ยวขวา ตามคันหน้าไป <laughs> มันจะออกไปแถวๆริมน้ำเนาะ ริมโขงนี่ข้างหน้านี่นะครับ ว้าว อันนี้อยู่ตรงข้ามมุกดาหารนะครับเด้อ ช่วงนี้ โอ้บรรยากาศกำลังงามเลย แดดส่องพอดีนะครับเบื้องน้ำ สะท้อนครับพระอาทิตย์สวยงาม สวยงามหลาย เนี่ย สวยงามมากๆ เดี๋ยวรอชมบรรยากาศริมโขงไปเรื่อยๆก่อนนะครับจักหน่อยเนาะ ถ้าอยากเบิ่งวิวพระอาทิตย์ตกนะครับต้องมาเบิ่งอยู่ฝั่งลาวนะครับ แต่ถ้าเกิดอยากเบิ่งภูเขานะครับก็ต้องไปข้ามไปเบิ่งฝั่งไทยเพราะจะได้เห็นภูเขาฝั่งนี้เนาะ <laughs> อันนี้ แรงๆอีกจักหน่อยเนาะเดี๋ยวคนก็สิมาหลายนะครับ ตอนนี้คนยังบ่ค่อยหลายปานใด โอ้ เพิ่นขายหยังขายน้ำ ร้านขายน้ำอย่างคลาสสิก นี่แหละครับถนนริมโขงนะครับสะหวันนะเขต สวยงามกลางคืนก็งามนะครับมีไฟเปิดสวยงาม คนก็เริ่มมาเล่นเนี่ยตรงนี้เป็นพญานาคเนี่ย เดี๋ยวสิพาจอดเบิ่งนะครับแต่ว่าเดี๋ยวเบิ่งก่อนว่าสิ ถ้ามาทันนะครับก็สิมาถ่ายให้เบิ่ง ก็ต้อง มันอยู่ตรงข้ามกับ ทางแก่งกระเบาเนาะทางนี้ก็เลยมีพญานาคคือกัน คนหลายแล้วนะทางนี้คนเริ่มหลายแล้ว เบิ่งรถจอด ระหว่างทาง นะฮะโอ้ข้างหน้ามีของขาย นี่เริ่มมีของขายแล้ว ตามริมทาง มีเสื้อผ้าบ้างเป็นบางช่วงแล้วก็มีทั้งของกินนะครับสองข้างทางข้างนี้ก็มีคือกันนะครับ เดี๋ยว ไปหาหม่องจอดรถก่อน
ใช้สัญญาณไทยได้นะตรงนี้
เดี๋ยวอีกสักพักเดี๋ยวพาไปเล่นอันริมโขงเนาะ ทางพุ้นนะครับ เดี๋ยวแป๊บนึงหาหยังกินก่อน หิวข้าว โอ้ อันนี้อยู่อีหยังนะ ตลาดแถวลาวเจริญเนาะ โอ้ กลิ่นหอมมากเลย ปลาหมึก ปลาหมึกแห้ง <laughs> ไม้เท่าไหร่ 30 บ่ เอาไม้หนึ่งเด้อ เดี๋ยวกลิ่นหอมข้ามฝั่งเลย <laughs> เดี๋ยวซื้อก่อนสักไม้หนึ่ง เอาไปกิน กลิ่นหอม อันนี้ตลาด ชื่อตลาดหยังล่ะน้อง อันนี้ตลาดหยัง ลาวเจริญ อยู่หม่องใดอันนี้ <laughs> มันอยู่หม่องใดอันตลาดลาวเจริญ อันนี้มันเขตในเมืองบ่ บ่แม่น น้องต้องอยู่กับไฟตลอดเวลานะครับ เอาปลาหมึกมาปิ้งมาจี่ต่อ เป็นไม้ เป็นไม้เสียบถ่าเลย มีของดองพร้อม มีส้ม นี่ ป้ายลาวเจริญ เดี๋ยวเข้าไปข้างในก่อน ว่ามีหยังข้างในบ่ เดี๋ยวหาหยังกินพร้อมนะครับ แล้วสิไปนั่ง หานั่งกินแถวข้างในเนาะ โอ้ มีบาร์บีคิว ปลาหมึก ปลาหมึกใหญ่ มียำพร้อม ยำจีนอันนี้ นี่ติ่มซำนะ โอ้ ของกินหลายอย่างขนาดเลย มีหอยนำ
เออ เธอต้องมานั่งฝั่งนี้ถ้าต่ำอ่ะ
นี่ครับ
ใช่ แต่ว่า
ที่นั่งกินเนาะ เดี๋ยวขอกินข้าวก่อนเด้อ โอเค ตอนนี้กำลังที่ออกจากลาวเจริญเนาะ กินข้าวอิ่มแล้ว เดี๋ยวเราเดินทางต่อบัดนี้ครับ สิไปไสกันก็ติดตามไปเด้อ นะ โอ้ย น้องๆ